บทที่ 454 ถังอูถงคือตงเอ๋อความสุขของฮัวอี่เฮ่า ถังอูถงจ้องไปที่ฮัวอี่เฮ่าซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ แต่ในขณะนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างเธอกับเขานั้นห่างไกลมาก ราวกับว่ามีความเชื่อมโยงที่แยกไม่ออกระหว่างพวกเขาเหมือนเป็นช่องให้ข้ามไป ถังอูถงสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปล่อยความรู้สึกนี้ออกไป แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอจะไม่มีวันลืมสายตาของฮัวอี่เฮ่าขณะที่เขาจ้องมองหวังตงเอ๋อด้วยความปรารถนาดี ความอ่อนโยนความรักและการจ้องมองเขาถูกแช่อยู่ในโลกที่เป็นของเขาและหวังตงเอ๋ออย่างสมบูรณ์ ในที่สุดภายใต้การจ้องมองอย่างไม่เต็มใจของฮัวอี่เฮ่าแสงสีทองและเงาบนท้องฟ้าก็ค่อยๆจางหายไป ท้องฟ้ายามค่ำคืนก็เงียบลงอีกครั้งและทั้งสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็ดูเหมือนจะเงียบลงเช่นกัน สิ่งนี้เป็นไปได้จริงหรือเขาทำมันได้ยังไงเนี่ย นี่เป็นคำถามทั่วไปในใจของนักเรียนเกือบทุกคนที่ได้เห็นภาพนี้ มีเพียงนักเรียนและอาจารย์ของสถาบันภายในที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะบางคนเท่านั้น ที่สามารถเดาได้อย่างคลุมเครือว่ามันเป็นทักษะจิตวิญญาณที่สร้างขึ้นเองระดับสูงที่สุดในหมู่ปรมาจารย์วิญญาณ และสามารถทำได้โดยปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นทักษะจิตวิญญาณที่สร้างขึ้นเองของฮัวอี่เฮ่านั้นเป็นการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณการต่อสู้ พลังวิญญาณพลังจิตและแม้แต่อารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์แห่งความปรารถนา ใช่หมัดนี้ทำให้ความคิดพุ่งพล่านราวกับสปริง คิดถึง ความปรารถนาในดวงตาของฮัวอี่เฮ่าค่อยๆหายไปถูกแทนที่ด้วยบางสิ่งที่ลึกราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืน เขามองไปที่ปลายปายอีกครั้งและพยักหน้าเล็กน้อยขณะที่เธอถามว่าตอนนี้คุณยังต้องการท้าทายฉันอยู่ไหม ปายปายยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวแล้วพูดว่าแม้ว่าฉันจะรู้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างฉันกับคุณ แต่ฉันไม่เคยคาดหวังว่ามันจะถึงขนาดนี้ฉันสูญเสียความกล้าที่จะท้าทายคุณฉันจะพูดถึงเมื่อฉันยังมีความกล้าหาญอยู่ เมื่อถึงจุดนี้เธอหยุดชั่วคราวมองดูฮัวอี่เฮ่าอย่างจริงจังแล้วพูดว่าแต่ผู้อาวุโสคุณรู้ไหม หลังจากที่คุณแสดงท่าทีนี้ฉันก็อยากรู้เกี่ยวกับคุณมากขึ้นแม้กระทั่งบูชาคุณและสำหรับฉัน การชื่นชมควรเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับความชอบฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆฉันจะทำงานหนักขึ้น เพื่อทำความรู้จักกับคุณอย่างแน่นอน ฉันได้ยินมาว่าผู้อาวุโสมาจากนิกายถังและจะเข้าร่วมหลังจากฉันเรียนจบ ฮัวอี่เฮ่ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่านิกายถังยินดีต้อนรับคุณเรารอการท้าทายของคุณอยู่เสมอ ตกลงปายปายเห็นด้วยจากนั้นหันไปหาจางเล่อเสวียนและฮันรัวรัวและพูดเสียงดังผู้อาวุโสสองคน ฉันตัดสินใจถอนตัวในวันนี้หลังจากที่ได้เห็นทุกสิ่งที่ผู้อาวุโสฮัว แสดงฉันตอนนี้ฉันแค่อยากฝึกฝนให้หนักฉันจะเริ่มก้าวแรกทันทีที่พูดจบเด็กสาวผู้กล้าหาญก็ลุกขึ้นและมุ่งหน้าไปยังฝั่ง เมื่อมองดูเธอจากไปจางเล่อเสวียนก็อดไม่ได้ที่จะแสดงออกถึงความสิ้นหวังบนใบหน้าที่สวยงามของเธอ เธอคิดกับตัวเองว่าฮัวอี่เฮ่าคนนี้เป็นเหมือนดวงอาทิตย์เขาสามารถทำให้ผู้คนติดเชื้อได้ทุกที่ ในเวลานี้ฮัวอี่เฮ่าได้หันความสนใจไปที่ตำแหน่งหมายเลข11ซูตงแล้ว ในขณะนี้ซูตงยังคงสวมหมวกไม้ไผ่บนศีรษะของเธอและมีผ้าคลุมหน้าของเธอ อย่างน้อยก็เมื่อมองเผินๆก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกได้ว่าเธอรู้สึกอารมณ์แบบไหนในเวลานี้ ในขณะนี้แหวนทั้ง7ที่ดังขึ้นบนฮัวอี่เฮ่าก็ค่อยๆดับลง คุณไม่ต้องการแสดงความแข็งแกร่งของคุณให้ฉันดูเหรอ สิ่งที่ฉันต้องการเห็นไม่ใช่ทักษะจิตวิญญาณที่คุณสร้างขึ้นเอง ซูตงพูดเสียงดังกับฮัวอี่เฮ่าอย่างไรก็ตามหากเธอได้ยินเสียงของเธอเองในเวลานี้ เธอคงจะแปลกใจที่พบว่าเสียงของเธอขาดความมั่นใจในอดีต ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าให้เธอแล้วพูดว่าคุณจะต้องพอใจ วงกลมวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นอีกครั้งจากร่างของฮัวอี่เฮ่าแต่สิ่งที่ทำให้ผู้ชมตกใจอีกครั้ง ก็คือสีของวงแหวนวิญญาณที่เพิ่มขึ้นอีกครั้งนั้นแตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงถูกต้องมันแตกต่างออกไป จากวงแหวนวิญญาณทั้ง7ที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้วงแรกเป็นสีขาว แต่คราวนี้แหวนวิญญาณวงแรกที่ขึ้นมาก่อนคือสีแดงแดงราวกับเลือด แดงพอๆกับชุดนักเรียนในสถาบันสื่อไหลเคอร์และยิ่งกว่านั้นสีแดงเข้มซึ่งแสดงถึงสีแดงอันทรงพลัง แหวนวิญญาณ100,000 ปีทันใดนั้นผู้คนนับไม่ถ้วนก็อุทาน และวงแหวนวิญญาณที่เบ่งบานจากร่างของฮัวอี่เฮ่าทำให้ทุกคนตกตะลึงทันที หลังจากสีแดงจะมีสีส้มสีส้มส้มส้มแดงแดงแดง8วงวิญญาณสีแดง4วงและสีส้ม4วง สีแดงหมายถึง100,000 ปีนี่เป็นความรู้พื้นฐานที่สุดที่ปรมาจารย์วิญญาณได้เรียนรู้ แต่สีส้มหมายถึงอะไร นักเรียนของสถาบันสื่อไหลเคอร์ไม่ว่าจะอยู่ในสถาบันการศึกษาชั้นในหรือภายนอก ไม่เคยเรียนรู้แหวนวิญญาณสีส้มนี้เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายถึงอะไร ชั่วขณะหนึ่งดวงตาของทุกคนดูหม่นหมองทุกคนมองที่ฮัวอี่เฮ่าราวกับว่าพวกเขากำลังมองสัตว์ประหลาด ร่างกายของฮัวอี่เฮ่าค่อยๆเรืองแสงด้วยชั้นของแสงสีเขียวและวงแหวนวิญญาณทั้ง8วงก็ถูกแขวนไว้อย่างเงียบๆรอบๆตัวของเขาโดยที่ร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง น้ำใสของทะเลสาบโพไซดอนเริ่มควบแน่นด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ในไม่ช้าน้ำแข็งๆก็แผ่ขยายไปถึงเท้าของนักเรียนชายและหญิงทุกคนในทะเลสาบโพไซดอน ความรู้สึกเหมือนได้ติดดินทำให้พวกเขาผ่อนคลายในขณะที่พวกเขายังคงสร้างพลังวิญญาณต่อไป และความเร็วของการควบแน่นนี้ยังคงเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆชั้นหมอกน้ำแข็งจางๆก็แผ่กระจายไปทั่วทะเลสาบโพไซดอน ใช่แล้วทะเลสาบโพไซดอนกลายเป็นน้ำแข็ง ทะเลสาบโพไซดอนทั้งหมดที่อยู่รอบๆเกาะโพไซดอนกลายเป็นทะเลสาบน้ำแข็ง อุณหภูมิในอากาศลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนี้และทุกคนก็รู้สึกหนาวสั่นอย่างรุนแรง แต่เนื่องจากความหนาวเย็นมาจากทะเลสาบเท่านั้น นักเรียนจากลานด้านนอกบนชายฝั่งจึงแทบจะทนไม่ไหว ทะเลสาบโพไซดอนถูกแช่แข็งโดยไม่ต้องใช้ทักษะวิญญาณหรือแสดงท่าทางใดๆแม้ว่าทะเลสาบโพไซดอนจะไม่ใช่ทะเลสาบขนาดใหญ่จริงๆแต่พื้นที่นั้นค่อนข้างกว้างใหญ่จนกลายเป็นน้ำแข็งได้ง่ายหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นฮัวอี่เฮ่ายังปล่อยแหวนวิญญาณ8วงและสีของแหวนวิญญาณแต่ละวงก็น่าทึ่งมาก นักเรียนที่สถาบันสื่อไหลเค่อต่างได้ยินว่าเขาเป็นวิญญาณการต่อสู้คู่ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นวิญญาณคู่ต่อสู้ปรากฏต่อหน้าพวกเขาจริงๆจิตวิญญาณการต่อสู้2วงอันหนึ่งมี7วงและอีกอันมี8วงระดับ8วงแหวนในวัย20ต้นๆถ้าฮัวอี่เฮ่าเป็นเพียงตำนานในสถาบันมาก่อน ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนจากตำนานเป็นตำนาน แม้แต่ผู้เฒ่าเสวียนบนเรือก็ยังประหลาดใจเด็กคนนี้มีแหวนดวงวิญญาณที่8ตั้งแต่เมื่อไหร่และมีอายุ100,000 ปีเจ้าตัวเล็กคนนี้ เหยียนเศร้าเจ๋อพูดถูกเวลาเขาทำได้อย่างไร ฮัวอี่เฮ่ามองไปที่ซูตงซึ่งยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆและพูดอย่างใจเย็นถ้าคุณสามารถทำให้ทะเลสาบโพไซดอนชุ่มชื้นได้ คุณจะชนะ คุณควรรู้ว่าสิ่งแรกที่เราควบคุมน้ำแข็งคืออุณหภูมิฉันมันไม่เหมือนกับฉันเอาเปรียบคุณ ซูตงพยักหน้าเงียบๆแต่เธอไม่ได้พูดอะไรทันใดนั้นเธอก็ลุกขึ้นและเดินออกไปในระยะไกล ไม่จำเป็นต้องถามทุกคนในปัจจุบันก็เข้าใจว่าซูตงไม่สามารถทำสิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าทำได้อย่างง่ายดาย ฮัวอี่เฮ่าหันไปหาพี่สาวทั้งสองแล้วพูดว่าผู้อาวุโสสองคนเนื่องจากฉันได้เลื่อนเวลาของทุกคน ทะเลสาบจึงกลายเป็นน้ำแข็งชั่วคราวมันจะละลายอย่างช้าๆตามธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้นักเรียนคนอื่นๆที่เข้าร่วมนัดบอดได้ง่ายขึ้นการประชุมขออภัยที่ทำให้ทุกคนเสียเวลา ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าให้นักเรียนชายและหญิงตามลำดับคราวนี้ออกไปได้แล้ว สถาบันการศึกษาขอให้ฉันมา เพราะพวกเขาต้องการให้ฉันแสดงความแข็งแกร่งและนำทุกคนมาฝึกซ้อมด้วยกัน ตอนนี้เป้าหมายของฉันบรรลุเป้าหมายแล้ว รอสักครู่ฮัวอี่เฮ่าดูไม่พอใจเล็กน้อยเมื่อเขาถูกหยุดอีกครั้งในเวลานี้เขาอารมณ์ไม่ดีแล้ว เขาถูกห้ามไม่ให้ออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าและเขาก็ค่อยๆโกรธในใจ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นคนที่หยุดเขาความโกรธของเขาก็บรรเทาลงอย่างช่วยไม่ได้ ดวงตาของถังอู่ถงไม่ซับซ้อนอีกต่อไปแล้ว และมีแสงสีทองจางๆในดวงตาที่มั่นคงของเธอ แม้ว่าเธอจะไม่ใช่ถังอูถงแต่เธอก็ดูเหมือนกับตงเอ๋อไม่ว่าเมื่อใดฮัวอี่เฮ่าก็โกรธไม่ลง คุณได้แสดงความแข็งแกร่งของคุณให้พวกเขาเห็นแล้วฉันละถังอูถงพูดอย่างใจเย็น ฮัวอี่เฮ่าขมวดคิ้วและพูดว่าอูถงคุณอยากจะท้าทายฉันด้วยหรือเปล่า ถังอูถงพูดอย่างใจเย็นในเมื่อกฎนี้อนุญาตทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฮัวอี่เฮ่าถอนหายใจและพูดว่าแต่ฉันไม่อยากสู้กับคุณตอนนี้ฉันไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะต่อสู้คุณควรเข้าใจว่าฉันจะไม่ทำร้ายคุณ ถังอูถงพูดอย่างเคร่งขรึมถ้าฉันยืนกรานล่ะ ดวงตาของฮัวอี่เฮ่าเป็นประกายและเขาพูดอย่างเย็นชาแล้วคุณอยากจะต่อสู้อย่างไร ทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังอูถงมันดูแปลกๆเล็กน้อยในรอยยิ้มของเธอ ดูเหมือนจะมีการหยอกล้อเล็กน้อยและแสดงความวิตกกังวลเล็กน้อย เมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอเช่นนี้หัวใจของฮัวอี่เฮ่าก็เต้นรัวด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ถังอูถงพูดว่าลืมไปเถอะฉันไม่อยากสู้กับคุณเหมือนกัน แม้ว่าฉันจะไม่คิดว่าจะเอาชนะคุณไม่ได้ แต่คุณก็ช่วยฉันในวันนั้น ฉันไม่สามารถตอบแทนคุณด้วยความเมตตาได้ แล้วคุณต้องการอะไรฮัวอี่เฮ่าถาม ถังอูถงกล่าวว่าคุณยังจำตอนที่คุณอยู่ในอาณาจักรชิงหลัวได้ไหม มันเป็นสิ่งที่ฉันเพิ่งพูด คราวนั้นคุณใส่พลังวิญญาณของคุณเข้าไปในร่างกายของฉันเพื่อตรวจสอบแล้วคุณก็จากไป ในเวลานั้นฉันสัญญากับคุณคำขอตอนนี้ฉันต้องการทดสอบพลังวิญญาณของคุณ ฉันอยากจะลองอีกครั้งนี่มันยุติธรรมไหม ฮะฮัวอี่เฮ่าไม่เคยคาดหวังว่าถังอูถงจะร้องขอเช่นนั้น เขาอดไม่ได้ที่จะสับสนอยู่ครู่หนึ่งเพราะเขาไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของถังอูถงคืออะไร อะไรนะคุณกลัวเหรอถังอูถงมองดูฮัวอี่เฮ่าอย่างยั่วยุ ฮัวอี่เฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าประเด็นคืออะไรฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการสำรวจอะไร คุณอยากรู้สึกอะไรในร่างกายของฉันเขาไม่เชื่อว่าถังอูถงทำมันเพียงเพื่อรู้สึกถึงพลังวิญญาณของเขาในการสำรวจ ถังอูถงเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าเมื่อคุณต้องการสอบสวนฉัน คุณบอกฉันได้ไหมว่าคุณกำลังจะทำอะไรคุณแค่ให้คำพูดลวกๆ 2-3 คำแก่ฉัน เอาละเอาละฮัวอี่เฮ่าแค่อยากจะจากไปทันทีนอกจากนี้ เขายังมีความมั่นใจในตัวถังอูถงอีกด้วย พื้นผิวของทะเลสาบโพไซดอนเป็นน้ำแข็งๆอยู่แล้ว และถังอูถงก็เดินตรงออกมาจากใบบัวของเขาและเดินไปหาฮัวอี่เฮ่า ทั้งสองก็หยุดเธอไม่ได้ทุกคนต่างดูเงียบๆฮัวอี่เฮ่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถังอูถงกำลังจะทำอะไรไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กันมากและในไม่ช้าถังอูถงก็มาถึงฮัวอี่เฮ่า เธอพยักหน้าให้ฮัวอี่เฮ่าแล้วพูดว่าฉันจะเริ่มเลย ฮัวอี่เฮ่าไม่พูดอะไรอีกแต่ยื่นมือออกไปอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามเชื่อมต่อกับร่างกายของถังอู่ถง ใบหน้าที่สวยงามของถังอุงแข็งขึ้นเล็กเล้นและหลังจากลังเลเล็กน้อยเธอก็ยกมือขึ้นและวางลงบนฮัวอี่เฮ่า มือของถังอู่ถงนั้นนุ่มนวลและเรียวยาวและฝ่ามืออันละเอียดอ่อนก็สัมผัสได้เพียงแค่สัมผัสเท่านั้น ฮัวอี่เฮ่าตกใจเล็กน้อยเขาพยายามอย่างหนักเพื่อบังคับตัวเองไม่ให้คิดถึงตงเอ๋อจากถังอู่ถงแต่เขาพบว่าเขาทำไม่ได้ พวกเขาดูเหมือนกันมากถึงแม้จะไม่ใช่คนคนเดียวกัน แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน พลังวิญญาณของถังอูถงที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความหรูหราหลั่งไหลเข้าสู่มือของฮัวอี่เฮ่า อย่างช้าๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮัวอี่เฮ่ารู้สึกถึงพลังวิญญาณของเธอ เป็นเพราะเขาพยายามอย่างแน่ชัดว่าพลังวิญญาณของถังอูถงนั้นไม่ธรรมดา แม้ว่าเขาจะไม่ใช่วิญญาณการต่อสู้ขั้นสุดยอดเหมือนเขาแต่ฮัวอี่เฮ่าก็รู้สึกว่าพลังวิญญาณ ของถังอูถงนั้นดีกว่าระดับจิตวิญญาณของเขาเองด้วยซ้ำพลังของน้ำแข็งสูงสุดนั้นสูงกว่า เพราะมันมีพลังวิญญาณชนิดหนึ่งที่ไม่ได้ครอบครองด้วยตัวเองทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเหนือกว่าหรือบางสิ่งที่ระเหิด ฮัวอี่เฮ่าไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามันคืออะไรแต่เขามั่นใจว่ามันมีอยู่จริง โดยไม่มีการต่อต้านฮัวอี่เฮ่าก็เปิดร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ และอนุญาตให้พลังวิญญาณของถังอูถงถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเขาเพื่อสัมผัสพลังวิญญาณของเขา ด้วยการปรับปรุงการฝึกฝนแม้ว่าพลังวิญญาณของทั้งสองฝ่ายยังคงเข้ากันไม่ได้ แต่หลังจากการดูดซับไขกระดูกแล้ว พลังวิญญาณของฮัวอี่เฮ่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าถังอูถงในด้านคุณภาพของอีกต่อไป ในขณะนี้ฮัวอี่เฮ่าก็เห็นถังอูถงยิ้มเขามองเธอด้วยความประหลาดใจไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงยิ้ม ในขณะนี้ด้านหลังถังอูถงมีปีกสีทองขนาดใหญ่คู่หนึ่งกางออกและวงแหวนแห่งวิญญาณก็ลอยขึ้นมาจากเท้าของเธอด้วย8วงจริงๆแล้วเป็นวงแหวนวิญญาณ8วง และยังมีวงแหวนวิญญาณ8วงที่เข้าคู่กันเป็นพิเศษ 60,000 ปีและ 200,000 ปี ฮัวอี่เฮ่าก็ตกตะลึงในเวลานี้เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าถังอูถงได้กลายเป็นมหาอำนาจระดับ80แล้ว เธอมาถึงวงแหวนที่8แล้วจริงๆเธอกำลังถอยเพื่อทะลุเข้าสู่วงแหวนที่8หรือไม่ อย่างไรก็ตามเธอถือว่าอยู่ในระดับที่8และเธอแค่อยากให้ฉันแสดงความแข็งแกร่งของเธอแล้วประเด็นคืออะไร ปีกสีทองที่มีเกล็ดละเอียดคือปีกมังกรและจิตวิญญาณการต่อสู้ของถังอูถงคือผีเสื้อมังกรอันทรงพลัง ดังนั้นถึงแม้จะเป็นปีกมังกรแต่รูปร่างโดยรวมก็ยังคงเหมือนปีกผีเสื้อ เมื่อฮัวอี่เฮ่าไม่รู้ว่าถังอูถงกำลังจะทำอะไรทันใดนั้นหน้าผากของถังอูถงก็สว่างขึ้น และตรีศูลสีทองก็เปล่งแสงอันแข็งแกร่งออกมา เมื่อมองดูรัศมีของลวดลายสีทองของตรีศูล ฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกราวกับว่าเขาเวียนหัวไปชั่วขณะแต่ก็รู้สึกถึงความใกล้ชิดที่แปลกประหลาด จากนั้นฉากที่ทำให้เขาตกใจก็ปรากฏขึ้นปีกของผีเสื้อเทพมังกรแสงสีทองที่อยู่ด้านหลังถังอู่ถงกระพือเบาๆและรัศมีสีทองก็เปล่งออกมาราวกับควันสีทองลอยไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้าหาลวดลายตรีศูลบนหน้าผากของเธอเขาถูกดูดซาบอย่างรวดเร็วด้วยรูปแบบตรีศูล นี่คือฮั่วอวี่เฮ่ามองไปที่ถังอู่ถงด้วยความประหลาดใจเขาอยู่ใกล้ที่สุด และพลังวิญญาณของถังอู่ถงอยู่ในร่างกายของเขาดังนั้นเขาจึงรู้สึกลึกซึ้งที่สุดอย่างไรก็ตามเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเลย เพราะไม่ใช่แค่ปีกของถังอู่ถงที่เปลี่ยนไปแม้แต่พลังวิญญาณที่ฉีดเข้าไปในร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดในหมู่พวกเขาคือฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกมาโดยตลอดว่าการมีอยู่ที่เหนือกว่า ในพลังวิญญาณของเธอนั้นอ่อนแอแรงอย่างรวดเร็วในขณะที่ความรู้สึกคุ้นเคยและเป็นมิตรก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น การปฏิเสธพลังวิญญาณตั้งแต่แรกเริ่มก็อ่อนแอลงเช่นกัน พลังวิญญาณและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอกำลังเปลี่ยนไปจริงหรือ นี่เป็นสิ่งที่ปรมาจารย์ญาณสามารถทำได้จริงหรือเป็นไปได้ไหมว่านี่คือทักษะวิญญาณที่เธอสร้างขึ้นเอง ฮั่วอวี่เฮ่าเองเป็นอัจฉริยะแห่งวิญญาณและเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนแรกที่สร้างระบบวิญญาณในสนามปรมาจารย์วิญญาณ ดังนั้นเขาจึงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับมันไม่ต้องพูดถึงว่าเขามีจักรพรรดิหิมะ จักรพรรดิน้ำแข็งพี่เทียนเมืองในร่างกายของเขาสัตว์ร้ายวิญญาณตัวใหญ่นั้นแข็งแกร่ง และหลายสิ่งที่พวกเขาเข้าใจสามารถสอนเขาได้ แต่ในขณะนี้ฮั่วอวี่เฮ่าเรียกจักรพรรดิหิมจักรพรรดิน้ำแข็งและหนอนน้ำแข็งในใจ แต่เขาไม่ได้รับคำตอบใดๆแม้แต่วิญญาณทั้งห้ารวมถึงราชาหมีน้ำแข็ง และย่าน้ำแข็งทั้งหมดหลับลึกไม่มีการตอบสนอง ดวงตาของฮั่วอวี่เฮ่าค่อยๆเบิกกว้างขึ้นเนื่องจากเมื่อรัศมีสีทองถูกดูดซาบโดยอักษรรุนตรีศูนย์ ปีกบนหลังของถังอูถงก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป ประการแรกเกล็ดกลายเป็นภาพลวงตาราวกับว่าเกล็ดถูกปีกดูดซับไว้และเกล็ดมังกรก็ค่อยๆหายไป สีทองดั้งเดิมค่อยๆจางลงและสีฟ้าจางๆก็เริ่มปรากฏขึ้นที่ขอบปีกและยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นี่ พลังวิญญาณที่ถังอูถงฉีดเข้าไปในร่างกายของฮั่วอวี่เฮ่าเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลง การปฏิเสธค่อยๆกลายเป็นความใกล้ชิดและเริ่มเข้าไปพัวพันกับพลังวิญญาณของฮั่วอวี่เฮ่าจากนั้น ฮั่วอวี่เฮ่าตกตะลึงหลอมรวมมันรวมกันได้จริงหรือแม้ว่าความเร็วของการบูรณาการจะยังคงช้ามาก แต่จริงๆแล้วมันก็ค่อยๆบูรณาการช้าแต่ต่อเนื่องค่อยๆบูรณาการและยังคงค่อยๆเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพ เหมือนตอนนั้น พลังของห้าวตง หัวใจของฮัวอี่เฮ่าสั่นไหวและเขาก็กำมือของถังอูถงที่เขายกขึ้นโดยไม่รู้ตัว การมองในดวงตาของถังอูถงก็เริ่มแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพเช่นกัน พลังดูดของตรีศูนย์สีทองบนหน้าผากของถังอูถงดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นตามการรวมตัวของหมอกแสงสีทองที่ถูกดูดซับไว้มากขึ้น และเกล็ดของปีกบนหลังของถังอูถงก็หายไปจนหมดและเคลื่อนตัวไปทางสีน้ำเงิน มันสูญเสียเกล็ดและกลายเป็นสีน้ำเงินด้านบนของสีน้ำเงินนั้นยังมีรูปแบบแสงสีทองรูปตัว V นั่นไม่ใช่ผีเสื้อเทพมังกรแสงอีกต่อไปแต่ผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสง หัวใจของฮัวอี่เฮ่าแน่นไปหมด ในขณะนี้ความเจ็บปวดในใจของเขาหายไปหมดแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกหายใจไม่ออกอย่างรุนแรง เป็นครั้งแรกที่เขาตระหนักได้ว่าการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังนั้นหมายถึงอะไร ใช่แล้วมันหมายถึงการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังไม่มีทางออกในภูเขาและแม่น้ำ แต่มีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีต้นหลิวสีเข้มและดอกไม้สีสดใสในขณะนี้ดูเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิดจะมีสีสัน ถังอูถงมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าในดวงตาที่สวยงามของเธอดูเหมือนจะมีความรักและความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุด เธอยิ้มความวิตกกังวลของเธอดูเหมือนจะหายไปและสิ่งที่เหลืออยู่คือการล้อเล่น อย่างไรก็ตามในรอยยิ้มนี้ก็มีน้ำตาคริสตัลเช่นกัน ทุกคนบนเรือรวมถึงผู้เฒ่าเสวียนลุกขึ้นยืนอย่างควบคุมไม่ได้ดวงตาของพวกเขาจ้องไปที่สิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าไม่เข้าใจ พวกเขาก็ไม่เข้าใจเช่นกันไม่มีใครเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับถังอูถง ในที่สุดแสงสุดท้ายแห่งหมอกสีทองก็ถูกดูดซับไว้อย่างสมบูรณ์ด้วยลวดลายตรีศูนย์สีทองบนหน้าผากของถังอูถง เหลือเพียงการผสมผสานระหว่างสีน้ำเงินและสีทอง ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ฮัวอี่เฮ่าคุ้นเคยและคิดถึงมากที่สุดทั้งกลางวันและกลางคืน ฉันไม่ได้ฝันไปเหรอ ฮัวอี่เฮ่ามองดูถังอูถงอย่างว่างเปล่า น้ำเสียงของเขาสั่นเทาและมันสั่นมากจนฟังดูไม่เหมือนที่เขาพูดเลยด้วยซ้ำ คนงี่เง่าถังอูถงตะคอก คนโง่ช่างเป็นสายที่คุ้นเคยฮัวอี่เฮ่ารู้สึกว่าดวงตาของเขาร้อนขึ้นและน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ในขณะนี้การเรียกนี้ไม่มีความหมายในทางเสื่อมเสียทำให้เขารู้สึกราวกับว่าทั้งโลกมีความสุข อารมณ์ด้านลบทั้งหมดในใจฉันถูกกวาดหายไปราวกับถูกมีดสับ เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่มีก้อนเนื้อรุนแรงในลำคอและเขาพูดไม่ออกสักคำทันใดนั้นพลังวิญญาณที่พลุ่งพล่านก็พุ่งออกมาจากมือของถังอูถงมีพลังราวกับน้ำท่วมฉับพลัน พลังวิญญาณก็ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของฮัวอี่เฮ่าในระหว่างกระบวนการฉีด พลังวิญญาณเสวียนเทียนของฮัวอี่เฮ่าก็ถูกรวมเข้ากับจิตใต้สำนึกโดยสมบูรณ์ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขารวมเข้าด้วยกันคือในสนามรบของอาณาจักรสุริยันจันทรา ในเวลานั้นฮัวอี่เฮ่าไม่ใช่แม้แต่6วงแหวน แต่ในขณะนี้เมื่อเขารวมเข้ากับพวกเขาอีกครั้ง ทั้งคู่ต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ8วงแล้ว พลังวิญญาณที่ใหญ่โตและพลุ่งพล่านนั้นเหมือนกับคลื่นปั่นป่วนในร่างกายของฮั่วอี่เฮ่า แกนวิญญาณบนหน้าผากของเขาถูกกระตุ้นและเปิดใช้งานทันทีและพลังวิญญาณทั้งหมดระเหิดด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ มันมีพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนฮั่วอี่เฮ่ารู้สึกราวกับว่ากระแสน้ำวนจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในพลังวิญญาณเหลวของเขา แต่ละกระแสน้ำวนดูดซาบและบีบอัดพลังวิญญาณอย่างบ้าคลั่งทำให้เขามีพลังมากยิ่งขึ้น พลังวิญญาณเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยสมบูรณ์ไหลเข้ามาจากมือขวาของเขาและเป็นรูปร่าง และในที่สุดก็ไหลออกมาจากมือซ้ายของเขาและทะเลงในร่างกายของถังอู่ถง